ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พบพ้อกับไอดินถิ่นอีสานนะครับ พี่น้อง ครับ มื้อนี้ผมสิมาพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งสวนนะครับ สวนข้างบ้านนะครับ ปลูกไว้ถ้ากินนะครับ ปลูกไว้พอได้อยู่ได้กินนะครับ มาเบิ่งนะครับ นี่เป็นสวนผักบุ้งแก้วนะครับ บ่อผักบุ้งแก้วที่ผมได้ปลูกไว้นะครับ ผสมกันกับผักขะแยงนะครับ นะครับ ผักขะแยงนะครับนี่ ผมมาปลูกไว้ข้างๆ บ่อนะครับ บ่อผมจะขุดลงไปประมาณ 30 เซนนะครับ ผมก็จะปูด้วยผ้ายางนะครับ ผ้ายางดำนะครับ แล้วก็นำดินลงไปใส่นะครับ ดินประมาณ หนาประมาณ 20 เซนนะครับ ดินนะครับ แล้วก็เติมน้ำลงไปนะครับ เติมน้ำลงไปให้ท่วมดินเลยนะครับ แล้วก็นำผักบุ้งแก้วนะครับ มาปลูกนะครับ ตอนนี้ก็กำลังออกดอกออกยอดนะครับ กำลังออกยอด ดอกก็มีนะครับ แต่ว่าดอกเขาบ่กินนะครับ กินยอดนะครับ <coughs> นะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่ปล่อยน้ำใส่อยู่นะครับ ตอนนี้ปล่อยน้ำลงบ่ออยู่นะครับ น้ำจะแห้งไปนิดนึงนะครับ น้ำบกไปนิดนึง เราก็ปล่อยน้ำนะครับ ประมาณ 2-3 มื้อนะครับ ปล่อยน้ำลงไปทีนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นหน้าแล้งนะครับ ช่วงนี้ครับ ช่วงหน้าแล้งนะครับ ยอดก็งามอยู่เด้ครับนี่นะครับ บ่อนั้นเป็นผักกระจองนะครับ กำลังงามนะครับ บ่อผักกระจอง เดี๋ยวผม บ่อเดี๋ยวผมพอนะครับ น้ำผมก็จะปล่อยน้ำมาใส่บ่อนี้นะครับ บ่อที่มีผักกระจองนี่นะครับ ปลูกได้เบิดนะครับ ผักกระจอง ผักบุ้งแก้วนะครับ นี่คือกันนะครับ นะครับ เบิ่งบ่อนี่นะครับ ผักกระจองนะครับ กำลังงามนะครับ ขุดลงไปประมาณ 30 ถึง 40 เซนนะครับ 30 เซนเนี่ยนะครับ แล้วก็ปูด้วยผ้ายางดำนะครับ แล้วก็นำดินลงไปประมาณ 20 เซนนะครับ ก็จะเหลือขึ้นมา เหลืออยู่ประมาณ 10 เซนครับ เหลือขึ้นมาประมาณ 10 เซนนะครับ แล้วก็นำน้ำลงไปนะครับ ลงไปก็บ่ลึกนะครับ ตื้นๆ นะครับ ยังเห็นดินอยู่นะครับ แล้วก็นำผักกระจองเข้ามาปลูกนะครับ ผักกระจองหรือเป็นผักบุ้งแก้วนะครับ แบบนี้นะครับ ผักกระแยงได้นะครับ ผักกระแยงก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็มีผักกระแยงครับ ผมก็จะปลูกไว้ตามขอบบ่อนะครับ ผักกระแยงนะครับ ครับ กำลังขึ้นมานะครับ ครับ ด้านนี้คือกันนะครับ ด้านนี้ก็ ผมเฮ็ดไว้สี่ห้าบ่อนะครับ สี่บ่อห้าบ่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นแหนแดงนะครับ เอามาปล่อยเลี้ยงไว้นะครับ เป็นแหนแดง นะครับ สี่บ่อห้าบ่อนะครับ นะครับ บ่อหนึ่งนะครับ บ่อหนึ่งนะครับ บ่อสองนะครับ ตัวนั้นบ่อที่สามนะครับเนาะ ที่มีผักกะแยงพร้อมนะครับ ตัวนั้นบ่อที่สี่นะครับ ผักกะจองบ่อน้อยนั่นบ่อที่ห้านะครับ ห้าบ่อนะครับ ปลูกไว้พอได้กินนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกเพลี้ยพวกแมลงที่มันมานะครับ ศัตรูพืชนะครับ ของผักบุ้งนะครับ เป็นศัตรูพืชของผักบุ้งนะครับ ผมคงจะได้เอายาฆ่าแมลงมาฉีดแหละครับเนี่ย ยาฆ่าเพลี้ยฆ่าแมลงนะครับ ทำแบบนี้ก็จะบ่ค่อยงามนะครับ ชะงักการเจริญเติบโตนะครับ เป็นพวกเพลี้ยพวกแมลงมากินนะครับ แต่ก็บ่ตายนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะแตกยอดมาใหม่นะครับ บ่อผักกะจองงามนะครับ ผมกำลังปล่อยน้ำใส่บ่อผักกะจองอยู่ครับ ปลูกพร้อมกันนะครับ ผักบุ้งแก้วนะครับ ผักกะจองนะครับ ผักบุ้งแก้วกับผักกะจองลงพร้อมกัน แต่ผักกะจองเขาจะบ่มีแมลง บ่มีศัตรูพืชมารบกวนนะครับ แต่ผักบุ้งแก้วเขาจะศัตรูพืชจะเป็นบ้งนะครับ เป็นบ้ง เป็นหนอน หรือเป็นเพลี้ย เป็นตั๊กแตนนะครับ ที่แมลงต่างๆ ที่ลงมากินผักบุ้งนะครับ กำลังงามนะครับ หน้าแล้งนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เอามีบ่อน้ำใหญ่ก็ปลูกก็พอได้กินนะครับ หน้าแล้งนะครับ สำหรับตรงกลางคันคูนะครับนี่ ผมก็จะเป็นปลูกพริกนะครับเนี่ย ปลูกพริกไว้นะครับ ตรงทางย่างตรงระหว่างสองบ่อนี่นะครับ มันก็จะปลูกพริกไว้นะครับ กำลังจะงามนะครับ จะปลูกพริกไว้เบิดนะครับ นี่นะครับ จะปลูกพริกไว้นะครับ ตรงทางย่างทางเดินเนี่ยนะครับเนาะ นี่ยอดก็กำลังหลายนะครับ เก็บกินทุกมื้อนะครับ กินนำบ่ทันเลยนะครับนี่ ยอดกำลังหลายนะครับ ครับ มื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนนะครับ สวนครัวข้างบ้านนะครับ สวนครัวข้างบ้าน ปลูกไว้ถ่าอยู่ถ่ากิน แบ่งปันเพื่อนบ้านไปกินนำนะครับ คันอยากก็มานำ มาเก็บไปกินได้นะครับ กับป่นกับแจ่วกับตำบักหุ่งนะครับ ผักเป็นผักที่ส่วนมากจะเกิดเองตามธรรมชาตินะครับ แต่ คนเฮาก็สามารถนำมาปลูกมาดูแลเองได้นะครับ ถ้ารอกินแต่ตามธรรมชาติก็คงสิมันเบิดไปแล้วนะครับ มันบ่ค่อยมีแล้วนะครับ ตำท่งนำท่าก็หากินยากแล้วนะครับ พวกผักกระจองผักบุ้งนะครับ เพราะว่าสมัยซุมื้อนี้เกษตรกรเฮาก็ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ ก็หลายนะครับ เป็นผักพืชผักตามธรรมชาติก็สูญพันธุ์ตายไปนะครับ ก็จะบ่มีให้ได้กินกันนะครับ ผมก็เลยนำมาปลูกมาขยายพันธุ์เฮ็ดกินแบบนี้นะครับ ค่อยจะได้กินนะครับ ถ้าบ่เฮ็ดแบบนี้ก็ได้กินคือกันนะครับ แต่ว่าต้องซื้อเขานะครับ ซื้อเขาก็แพงนะครับ 10 บาทก็ได้แค่ประมาณ 10 ยอดนะครับ ผักบุ้งนะครับ จะแพงนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ ไว้พบพ้อกันคลิปต่อไปนะครับ มาเลาะฮั้วเลาะสวนนำไปกับไอดินถิ่นอีสานในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ขอจากลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ